คดีน้องชมพู่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ใจเย็นๆ ยืนยันคำเดิม มีคนพาขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ บิ๊กปั๊ดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเผยคดีน้องชมพู่ยังไปต่อไม่ยุติการสืบสวน ยืนยันคำเดิมน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟได้เอง ส่วนเรื่องของหมายจับวันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวถึงคดีของน้องชมพู่ว่าขณะนี้ยังไม่มีการแถลง ด้วยเกรงว่าจะเสียแก่รูปคดีตนพยายามให้ได้เท่าที่ให้ได้ หากมีความคืบหน้าคณะกรรมการสอบสวนน่าจะมีการแถลงข่าวบอกได้แค่ว่าผลที่แปลจากเครื่องจับเท็จยังอยู่ระหว่างการดำเนินการทางธุรการ จากนี้พนักงานสอบสวน จะนำไปพิจารณาถึงจะมีการดำเนินการต่อเนื่องไปแต่คงบอกไม่ได้ว่ามีการดำเนินการอย่างไร การดำเนินการของเจ้าหน้าที่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแผนการทำงานที่เรากำหนดไว้เดิมเราดำเนินการเกินไปแล้ว พอพบเรื่องใหม่ก็มีเหตุมีผลที่ต้องดำเนินการไม่ใช่อยู่ดีๆเราจะทำเองตามอำเภอใจ เรายังดำเนินการต่อไป มีเหตุผลใหม่มีข้อเท็จจริงใหม่ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวว่าวันนี้เรายังยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนภูเหล็กไฟเองได้ ส่วนที่ถามว่าจะมีหมัดเด็ดหรือไม่ตนยังไม่รู้ว่าหมัดเด็ดคืออะไรขอให้ใจเย็นๆส่วนเรื่องหมายจับ คงจะยังไม่ตอบ วันนี้ยังไม่มีแต่พรุ่งนี้ไม่รู้ถ้าเราจะจับใครเราต้องมั่นใจส่วนจะใช้เวลาสืบสวนสอบสวนคดีนี้นานเท่าไหร่ คงจะนานเท่าที่จำเป็นต้องทำเรื่องนี้ยังไงเราก็จะไม่เลิก ต้องเอาให้ได้แต่ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายภายใต้กฎกติกาของกระบวนการยุติธรรมที่ประเทศนี้มีเราไม่ทำอะไรนอกกติกา บทสรุปคดีน้องชมพู่ภาคลับลวงพรางจบหรือจอดรอกุญแจสำคัญเครื่องจับเท็จ สังคมรอคำตอบใครทำน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศ์ศรีชาวัยสามขวบแห่งบ้านกกอกเสียชีวิตแม้ตำรวจเคยออกมาบอกใกล้ได้ตัวคนร้ายผ่านไปกว่าเก้าเดือนคดียังไม่มีท่าทีจะคลี่คลายจนล่าสุดมีการนำตัวคนใกล้ชิดไม่เว้นทั้งลุงพลป้าแต๋นเข้าเครื่องจับเท็จท่ามกลางความเคลือบแคลงสงสัยทำไมเพิ่งดำเนินการ เช้าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องชมพู่หายตัวไปขณะอยู่กับน้องสดิ้งพี่สาวจนพ่อแม่พร้อมชาวบ้านออกตามหากระทั่งบ่ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ยายตุ่นอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวสกลนคร ไปเก็บเห็ดหาของป่า พบรองเท้าเด็กสีเขียวอยู่กลางป่านำไปสู่การค้นหาและพบศพน้องชมพู่ในสภาพเปลือยกาย เป็นจุดเริ่มเกิดตัวละครมากมายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ อย่างกับเรียลลิตี้กกอกเดอะซีรีส์ ใครไม่ติดตามคงไม่ได้แล้ว และไม่แปลกที่จะมีเหล่ายูทูบเบอร์หลายชีวิตลงพื้นที่ปักหลักนำเสนอเรื่องราวมากมายเพื่อเกาะกระแสความดังของลุงพล หรือนายชัยพลวิภา ซึ่งได้กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ไปแล้ว แม้อีกภาพหนึ่งตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยเช่นเดียวกันกับคนใกล้ชิด น้องชมพู่อีกหลายคน ขณะที่ ผลแปรเครื่องจับเท็จจะเป็นกุญแจดอกสำคัญอยู่ระหว่างการดำเนินการเพื่อออกมาเป็นรายงาน ทางพนักงานสอบสวนจะนำไปพิจารณาตามขั้นตอน ซึ่งจะมีหลักฐานในการออกหมายจับผู้กระทำผิดได้หรือไม่ คงต้องลุ้นต่อไป บทสรุปในคดีน้องชมพู่จะเป็นอย่างไรระหว่างจบหรือจอด จากการวิเคราะห์ของรองศาสตราจารย์พันตำรวจโทดอกเตอร์กฤษณพงษ์ภูตระกูล ผู้ช่วยอธิการบดีและประธานกรรมการของคณะอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวกับ ทีมข่าวว่า เนื่องจากไม่ทราบในเรื่องของพยานหลักฐานทั้งหมด ทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ทางเทคโนโลยี วัตถุพยาน และพยานบุคคล ซึ่งมีความเชื่อมโยงกัน รวมทั้งเครื่องจับเท็จ แต่เชื่อว่าตำรวจพอรู้ตัวว่าผู้ต้องสงสัยคือใคร จึงนำไปสู่การเข้าเครื่องจับเท็จ ซึ่งต้องมีหลักฐานที่มีน้ำหนักในการออกหมายจับนำไปสู่กระบวนการของศาล ที่ผ่านมาการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ของสหรัฐมีการยืนยันว่าเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หากมีการพูดโกหก เครื่องมือวิทยาศาสตร์จะตอบได้ ทั้งอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต เหงื่อที่ออกมา และการเต้นของชีพจรเป็นต้น แต่ในแง่หลักฐาน จากเครื่องจับเท็จ ศาลไม่รับฟัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะต้องหาพยานหลักฐานประกอบสำนวนคดี ตำรวจไม่เปิดเผยข้อมูลหลักฐานเหล่านี้ หรือให้ข่าวในลักษณะลับลวงพราง ใช่คือไม่ใช่ และไม่ใช่คือใช่ อย่างกรณีผอ.กอล์ฟ เคยบอกคนร้ายหนีจากพื้นที่ชายแดนแล้ว เพื่อให้คนร้ายตายใจเช่นเดียวกันกับคดีน้องชมพู่ตำรวจได้ตีวงแคบ จนรู้ว่าคนร้ายคือใคร และต้องหาพยานหลักฐานให้มีน้ำหนัก ก่อนหน้าที่พบศพน้องชมพู่ในป่า ซึ่งรถไม่สามารถเข้าถึงได้ ต้องเป็นคนชำนาญในพื้นที่ที่เดินทางไปที่ก่อเหตุ อีกทั้งหลักฐานในที่เกิดเหตุ ถูกทำลาย ถูกเหยียบย่ำไปแล้ว จนไม่เหลือ ซึ่งในต่างประเทศมีการแผนกคดีแช่แข็ง ไม่ว่าจะเปลี่ยนตำรวจผู้รับผิดชอบไปแล้ว แต่คดีก็ยังไม่จบ ยังสามารถหาหลักฐานใหม่ภายใน ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้น หากคดีน้องชมพู่หาพยานหลักฐานไม่ครบถ้วน และเมื่อเวลาผ่านไปอาจมีเทคโนโลยีทันสมัย จนสามารถยืนยันบุคคลก็ได้ว่า ใครคือคนร้าย จากความก้าวหน้าทางนิติวิทยาศาสตร์ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายตั้มจ่อฟ้องทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอย คดีหมิ่นประมาท ทนายตั้มเดือดจัด โดนทนายเดชาและอัจฉริยะปล่อยข่าวโคมลอยคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีน ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มหรือสิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวกรณีที่โดนสองทนายดัง อย่างทนายเดชาและอัจฉริยะ ปล่อยข่าวโคมลอยว่าคดีหมิ่นประมาทที่ปราจีนบุรีนั้น ทนายตั้มโดนพิพากษาจำคุกไม่รอลงอาญา ทนายตั้มจึงไม่รอช้า แคปข้อความที่ทั้งสองทนายโพสต์ มาเผยแพร่พร้อมบอกว่าขยันปล่อยข่าวเฟคนิวมาทำลายผมเหลือเกินนะครับ เพราะในความเป็นจริงศาลพิพากษายกฟ้อง ยืนตามศาลชั้นต้น นั่นแปลว่าผมไม่มีความผิด ไม่ได้กระทำผิด และเป็นผู้บริสุทธิ์ อีกทั้งทนายตั้มยังได้บอกกับทั้งสองท่านอีกว่า รอเจอกันในชั้นศาลได้เลย คุณสองคนไม่เคารพคำสั่งศาลเหรอครับ ลบตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ผมจะดำเนินคดีคุณสองคนในข้อหานำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ทำให้ผมได้รับความเสียหาย คนเข้าใจผิดมากมาย จากการที่พวกคุณใส่ร้าย อายุก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับ อยู่หมวดสวัสดี วันจันทร์ กันแล้วจะสัมภาษณ์ จะพิมพ์อะไรออกสื่อ ในฐานะบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคม อย่าให้คนเขาว่าเอาได้ ว่าแก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน คดีตัวเองเป็นโจทก์แท้ๆ อย่างกล้าโกหกคำโต และคดีอื่นๆที่เล่นใหญ่จะขนาดไหน อยากให้ประชาชนคิดเอาเองครับ แล้วเจอกัน ในศาล รอบนี้กราบตีนผมก็ไม่ยอมครับท่านที่อยากรู้ความจริงติดตามไลฟ์สดเรื่องนี้ทาง YouTube ช่องทนายตั้มสิทธาเวลานี้ได้เลยครับ